เรียบร้อยสยุมศักดิ์มาถึงแฟนโอ้โห โอ้โห ทำท่านี้ด้วย เรียบร้อยโอ้ยได้แฟนสยุมศักดิ์ได้แฟน มึงเกินหน้าเกินตาเนี่ย14มึงได้แฟนเนี่ยฮะในขณะที่สยุมศักดิ์กำลังนอนหลับอยู่เขาตื่นขึ้นมา แล้วสยุมศักดิ์คอยาว ก็รู้ว่าเราจะโดดเรียนหรือเราจะไปโรงเรียนเส้นทางการเป็น CEO เนี่ยต้องขยันเรียนไปโรงเรียน ในขณะนั้นเองในห้องเรียน
Aonadur.
อาจารย์ก็สอนภาษาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
Mundo. Karafana. Lemna.
แล้วสยุมศักดิ์รู้สึกว่าจะมาสาย
Heido.
เกมไหมเนี่ย
Karafana. Lemna.
แล้วเพื่อนในห้องเรียนแม่งหายไปในหมดวะ
Minota tapa.
อย่าบอกว่าเกม ไม่เกมเฉยเลยอะไรวะโอเคสยุมศักดิ์ไปอีกรูทหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าแม่งจะกลับหลังหัน เดี๋ยววิ่งวน เพื่ออะไรวะเนี่ยสยุมศักดิ์วิ่งวน มึงซ้ำชั้นเหรอ โอเคคราวนี้เป็นรูทบังคับเนี่ยเราต้องโดดเรียน เส้นทาง CEO กูนี่แปลกๆนะ โดดเรียนมึงได้เป็น CEO ด้วยก็ไม่น่าจะแปลกนะเพราะว่า หลายๆคนกว่าจะเรียนจบนะครับเขาประสบความสำเร็จไปแล้ว แล้วไง เด็กเกเรเหรอ สวัสดีสมศักดิ์ว่าไงอ่ะนายโดดเรียนเหมือนเราใช่ไหมอ่ะ งั้นเราเข้าป่ากัน มึงโดดเรียนแล้วมึงเข้าป่า อะไรของพวกมึงเนี่ย ไปสมศักดิ์อายุครบ16ปีนะครับ ไปต่อ โดดเรียนเข้าป่ากันตามสไตล์เด็กเกเร ฮะ โอ้โหสูงมากไหมเนี่ย จากฟังจากเสียงน่าจะสูงนะครับ กระโดดหรือเปล่าหรือไม่กระโดด เอาไงดี ถ้าสไตล์ CEO นะครับ ใจมันต้องถึงโดด โอเคแม่งมี slow motion ด้วย เรียบร้อย โอเค level up อีกหนึ่งดอก สยุมศักดิ์ level up มึงจะ up อีกกี่รอบวะเนี่ย โอ้เป็นผู้ใหญ่ละ20 ปีโอ้โห route เยอะมาก1 2 3 4 5 route 5ที่ <laughs> ตัวเลือกมึงเยอะจังเนี่ยสยุมศักดิ์สไลด์มือถืออยู่เนี่ย เว็บไซต์เดทเหรอโอเค มิชลีนะครับอายุ22เยอะไปสำหรับเรานะเราเพิ่ง20เอง เพราะฉะนั้นผ่านอลิส19โอเคอลิสเต้นยั่วนะครับ ไม่น่าจะเหมาะกับสยุมศักดิ์นะ คนต่อไป ซากุระ <laughs> ไม่นะซากุระผมขอโทษ โอเค เสียวเสียวเหรอ เสียวเสียวเหรอ18ได้อยู่ โอเคอ๋อ รูทมันเลยเยอะนะครับเพราะมีตัวเลือกให้เยอะ ไป น่าจะเป็นชื่อจีนนี่ครับ ไปรูทนี้แหละเราอ่ะ เที่ยวห้าง
Telegran Melina.
Ah.
Armana Guy.
โอเค
Doronana.
น้องตัวเล็กมากนี่ครับ ต้องมาเต้นโชว์ด้วยเหรอซื้อเสื้อผ้า
Re.
โอเคเจวเวลรี่
Rupo.
ครูโป้โอ้โห กูเป็นเด็กนักเรียนอ่ะ แล้วไอ้20,000กูจะเอาเงินมาจากไหน มึงเอาแหวน100 เดียวไป
Ah,
โอเค
Branga.
แน่นอนนี่ครับ
Milfaha.
อะ ฟาก้าเลย <laughs> สยุมศักดิ์กูเอาแต่โอเค มันก็ยังอยู่เนี่ย โอเค22แล้วสยุมศักดิ์ ไปได้ดีกับสาวจีนเนี่ยซื้อแหวนวงละ100ให้เขา อ๋อเครียด แฟนเครียดนี่ เราก็เลยเครียดทีนี้โอ้โหแชทไปหายาวเลยทีนี้ เป็นไงมั่งกับ how are you โอเค how are you แล้วกัน เป็นไง ไม่ตอบนะครับ Please respond กับ talk to me please คุยกูหน่อยเถอะ ไปไกล ชีวิตมึงนี่เหมือนชีวิตกูเลยนะสยุมศักดิ์แล้วมึงปาโทรศัพท์ทำไมเนี่ย
Oh my God!
โอเคสยุมศักดิ์เครียดนี่ครับจังหวะนี้ จัม กระโดด กับเมคอัพ อะไรคือเมคอัพวะโอเควิธี CEO นะครับเราต้องลองไปดูในทางที่เราไม่รู้ ฟอร์มแจวหรือเมคอัพ ไม่ใช่ หาโทรศัพท์
Hey hey!
มึงเศร้าอยู่ไม่ใช่เหรอมึงเฮ้เฮทำอะ ผ่านเฉยถ้ากระโดดตะกี้ตายใช่ไหมเนี่ย และแล้วสยุมศักดิ์ก็อายุครบ23ปี อ้าว กูนึกว่า
Oh shit! Oh my God!
นึกว่าเลิกกันแล้วเนี่ยคบกันอยู่ แล้วเธอก็ไปกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยที่ขับรถหรูมาขนของตอนตี 3แล้วสยุมศักดิ์ก็นั่งเศร้าเนี่ยอยู่ในตู้โทรศัพท์ตอนที่ฝนมันตกจากนั้นเพลงก็ขึ้นเนี่ย นอกเรื่องนะกู โอเค วิถีชีวิต CEO เนี่ยต้องสู้ต่อไปหางานทำ เราจะไม่จมปลักกับความเสียใจเนี่ย เอาผ่าน เฉย และแล้วสยุมศักดิ์ก็เดินทางมาถึงอายุ25ปี ถ้วยกาแฟมึงลอยได้นะสยุมศักดิ์ โอเค
Hey.
โอ้โห
Branka.
โอ้โห อ้าว ทำไมวะ อ๋อ เธอทำถ้วยกาแฟหกเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะไม่อร่อย ทำความสะอาดเนี่ย เราต่อยเจ้านายเนี่ย คงเป็นประธานบริษัทไม่ได้เนี่ย โอเคเช็ด เอาผ่าน เจ้านายมึง เป็นอะไรเนี่ย และแล้วสยุมศักดิ์เนี่ยก็เจอกับเจ้านายที่เอาตีนเหยียบหัว ตอนนี้เขาอายุ27ปีแล้ว ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย สยุมศักดิ์น่าจะปวดขี้เนี่ยแบบนี้แต่มันมีสัญลักษณ์ ให้ดูวิดีโอ ใช่ผมต้องเลือกอันนี้ โอเค เข้าห้องน้ำหญิงนะครับ อ้าว ไหนว่าจะรอดไม่รอดเฉยเลยวะอะไรวะ ก็ เห็นวิดีโอให้ดูด้วยว่าจะรอดไหม โอเคผมต้องเข้าห้องน้ำชายนะครับ ตามสเต็ป ไม่น่าเข้าห้องน้ำหญิงเลยกูนี่เข้าไปทำไมเนี่ย มีคนขี้อยู่นะครับ แล้วอีกห้องหนึ่งว่างหรือเปล่า ถ้าว่างก็ไม่ต้องไปเคาะสิแสดงว่าไม่ว่างนะครับ ขี้แม่งในโถอะ เอาจริงดิ <laughs> เอาผ่าน <laughs> มึงขี้ในโถมึงผ่านเฉยเลย โอเคเส้นทางเดินของสยุมศักดิ์ก็ดำเนินต่อไปนะครับมีอีก2รูท ตอนนี้29ปีแล้ว ทำไงซุมอ๋อ โอ้โหรถหรู มึงเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟ มึงมีเงินเป็นแสนเลยเหรอ โอเคผมเป็นเด็กแว้นเนี่ย CEO แว้นเพราะฉะนั้นจะเอาคันฉลาม ไปเลยสยุมศักดิ์30 ปีแล้วกลางคนแล้วเราอ่ะฮะ อือหือ อีนี่ที่เคยนอกใจเรานะครับ อ๋อเห็นรถหรูอ่ะ